เก็บไหม
โอ้โห เดี๋ยวพาพี่น้องมาดู
ไปแล้ว
โคบสุ รุ่น 11 PC 120 รุ่น 11 เอายายรุ่นใหม่ๆมันก็มีกล้องหลายตัวแต่ยายไปเบิ่งก็ดูกล้อง3ตัวด้วยนะยางไปโชว์หุ่นเดี๋ยว
อีกอะ
ยายตัวไอ อะไรนะ ไอ ยังก็ว่าเขาตั้งชื่อให้เจ้าแล้วดิ
อย่าง
ยายยังวะ
เดี๋ยวนี้ไม่ได้กินก็กินกล้องรอบคัน
ยังวะ
มันมีกล้องรอบคัน
มีกล้อง1 2 3ทางนี้ปะ เอาป้ากล้องขึ้นหลายเลย
อันนี้รุ่นใหม่ไฟกระพริบ120รุ่น11อันนี้สีเดิมนะเนี่ย แต่ลูกค้าเขาอยากให้เก็บสีที่ดากหน่อยนึง
อ๋อดากไล่
เนี่ยดากลาย
อีกแล้ว
อันนี้ลายไม่เยอะลายไม่เยอะ
โอ้ขันไล่คือแม่ค้าเนี่ยเบิ้งบ่ได้เลย
สีเดิมๆสวยมาก
ขันไล่คือคนขายเนี่ยเบิ้งบ่ได้
ปานเคยเห็นหลาย
เบิ้งบ่ได้เลยมันเถอะ <laughs> โอ้ยผมก็ปิดไว้แล้วนี่ไหมขอมันเปิดจักหน่อยนี่
สวยไหม เปิดจังไหนล่ะคุณซีนไว้แหม
โอ้ย นะโอ้ยอยากเบิ้งปั๊มมันนี่มันเป็นปั๊มแบบไหนขอคนจักหน่อยได้ปะ
ได้แล้วบอก
รุ่น11นะครับ PC 120รุ่น11ผมก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกัน รูปทรงมันจะดูแปลกไปนะเพราะว่าฝาข้างบนนี้รู้สึกว่า จะใหญ่มาก ฝาปิดเครื่องน่าจะเครื่องอยู่สูงนะ
เพื่อนบอกว่ามา3 ขวด
เดี๋ยวในตู้เย็นในตู้เย็น
มา3 ขวด
มาช้าไปนิดนึง เพราะ เอิร์ธบอกว่ามีก็เลยอยากดูครับ เอ้า มันเป็นใบแท็ก75เซนมาเลยดิ
70 เซน
70 เซนป่ะโอ้
ตื่นหรือยังเนี่ย
ยังเบอร์อยู่ มาดูปั๊มครับ อ๋อปั๊มนะ
เดิมๆครับผม
เอาคืองามสภาพคือดีแต่นี่จบไปในราคาเท่าไหร่นี่
จำไม่ได้อะแต่ไม่ถึง2
สอง
ล้านหรอก
อ๋อไม่ถึง2 ล้านบ่
ใช่
ปั๊มอย่างกับ200
ราคาแบบเขาส่งเข้าในไลน์กลุ่มอะ
ปั๊มมันคล้ายๆรถแคปเนี่ยทำไปทำมาออกมาแบบคล้ายๆรถแคป มันมีฝาปิดนี่สามารถต่อออกมาอีกได้ลูกหนึ่งใช่ไหมเนี่ย โอ้ ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับพาท่านผู้ชมที่ยังไม่เคยเห็นมาดู PC 120 รุ่น 11 นะครับ คันที่2ของทางบางนาแท็กเตอร์ที่นำเข้ามาขายครับ สังเกตว่าจะมีแคปท่อไอเสียนะครับตรงนี้
1.75 ล้าน
ฮะ
1.75 ล้าน
ไม่แพงนะเนี่ย 1.75 ล้าน โอ้แสดงว่าเพิ่นซื้อตามสภาพเลยตัวนี้เก็บสีช่วงล่างเก็บสีใช่
ไอเช็คระบบไอเปลี่ยนไทยของเหลวให้อย่างศิลา
1.75 ล้านใช่ไหม
ใช่
ตัวเดินครับ
พ่นเฟรมให้
พ่นเฟรมเก็บเฟรม เดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบน ข้างบนไม่ได้พ่นใช่ไหม
ไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
ถ้างั้นเหยียบได้อยู่
จักหน่อยติดสีติดเกือบแล้วเนี่ย
เอา ห้องเนี่ยมันเหมือนรถแคทนะมันเหมือนรถแคทเข้าไปทุกวันแล้วนะเนี่ย โคมาสุ สังเกตดูว่าห้องตรงเนี้ยมันจะคล้ายๆกันเป็นลึกๆถังพวกเนี้ยจะยกสูงขึ้น ท้ายก็ใหญ่ขึ้นนะครับ เนี่ยต่างกันกับรุ่นนี้มากเลย
ไปดูก่อนว่ามันกี่ชั่วโมง
ฮะ ไปดูให้หน่อยว่ากี่ชั่วโมง ดูฝาครอบเครื่องเลยครับโอ้โหอย่างกับรถ200ใหญ่จริงๆครับ โอ้มันเท่จริงๆ 3,900มาพูดแรงๆไม่ได้ยิน เถ่ามาแล้วก็เริ่มฮุด
2,999
2,999 ชั่วโมง อันนี้ตัว
เลขสวยบอ
อ๋อนี่มันมีลายแยกตัวนี้คันเนี้ย
บ้าไม่มีนะ
เอามามีดิยาย
ไม่มี
อ๋อเขาเรียกตัวกันตกหรือเปล่า
ใช่ไม่มีรายละเอียดนะคะ
นี่ มันขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปไปกระบอกตัวหนึ่งตัวอาร์มครับ ไปคุมกระบอกตัวอาร์มครับเนี่ย นึกว่าปั๊มลายแยกนะครับที่แรก ไม่ใช่เดี๋ยวเปิดดูเครื่องกันหน่อยครับ เครื่องยนต์เขาจะเป็นเครื่องคามินหรือว่าเป็นเครื่องโคมัสุเดี๋ยวมาดูกัน โคมัสุเนี่ยจะใช้อยู่ประมาณ2เครื่องนะ เครื่องคามินแล้วก็เครื่องของเขาเอง เอา เครื่องยนต์หายไปไหนนี่ ป๊าดระบบท่อไอเสีย อะไรมันจะขนาดอะไรมันจะขนาดนั้น จะรักโลกอะไรขนาดนั้นครับท่อไอเสียดูดิ ตัดให้ลูกค้าป่ะเนี่ย น่าจะตามสภาพ
ไม่น่าจะตัด
ดูคุณดูกล่องครับดูกล่องคุมท่อไอเสีย ตัว
พรุ่งนี้มันต้องเติมเกี่ยวกับ แอดคือ
แอดบูน้ำยาแอดบู ถังแอดบูมันอยู่ตรงไหน
เนี่ย แอดบลู
อ๋อแอดบูอยู่ในนั้นป่ะ
น่าจะใช่นะ
ต้องเติมน้ำยาแอดบูด้วยนะเพราะว่าถ้าน้ำยาหมดปุ๊บไฟโชว์รถไม่ทำงานเลย เอารถเพิ่งเดินของมันตัวนี่ ร้อนๆอยู่ โอ้แต่
ลูกค้าต้องมาเช็คไงเมื่อกี้
สภาพใหม่มากจริงๆท่อไอเสีย2ลูกนะครับ1ลูกนั่นอีกลูกหนึ่งเป็นลูกที่2 2ลูกเลย เครื่องน่าจะไม่เห็นครับเป็นเครื่องที่อยู่ลึกมากจริงๆ ไม่เห็นเครื่องเลย มันใส่เครื่องยังนี่ ยาย
หืม
มันใส่เครื่องยังนี่ ทำไมมันเป็นเครื่องแบบเนี้ย
เอาเครื่องเข้ามาสู่หา
ไม่เห็นไม่มีมาดูสิไม่เห็น
จะให้เปิดยังไงล่ะ
มันเปิดไม่ได้มันหมุนน็อตเอาไว้
เราต้องเอาหมุนน็อตออกตัวเนาะ
ไม่มีเลยดูไม่ได้เลยอ่ะ
มันก็เป็นเครื่องโคมัสูนั่นแหละ
ฮะแต่ดูมันเป็นฝาเครื่องยังไงมันใหญ่ๆยังไงไม่รู้นะ ดูเลย
ถามหลาหลายๆแห่งปึกอยู่
โอ้ยตายเราดูเครื่องไม่ได้เลยทุกคน แต่คอมแอร์ทำไว้ดีมากเลยเอาไว้ข้างบนอย่างนี้แหละดีแล้วซ่อมง่าย เครื่องน่าจะเป็นเครื่องอะไรอ่ะ เป็นเครื่องรุ่นใหม่แน่นอน แต่ไม่มีบอกเลยว่าโคมาสูหรืออะไรนี่เห็นแล้ว
ว่าแม่นอันนี้บ่
นี่เห็นแล้วไม่ใช่เห็นเพจละ
คือตาดีแท้โอ้มาสู
นี่ โคมาสุ
ยังละเอา
จ้า
ตาก็ยัง
เป็นเครื่องเขาอยู่ครับ เป็นเครื่องโคมาสุอยู่มาดูหน้าหม้อน้ำข้างล่างเปิดไม่ได้ละ หน้าหม้อน้ำก็ เป็นแผง แบบ คู่กัน ไม่ได้ซ้อนกัน เป็นแผงอันนี้ออยหม้อน้ำอันนี้ออยไฮดรอลิกครับ แล้วก็เป็น อินเตอร์นี่อินเตอร์นิดเดียวเอง อินเตอร์ดูช่องอินเตอร์ดิ ประมาณนิดเดียวเองอินเตอร์ หม้อน้ำไฮดรอลิก แยกความร้อนได้แน่นอนจริงๆแต่ผมบอกเลยนะเวลา คุณจะซ่อมอ่ะคุณต้องรื้อเยอะมากเลยเปลี่ยนใบพัดลมอ่ะ หรือเปลี่ยนอะไรไอ้พวกเนี่ย ปั๊มน้ำอ่ะคุณดูเดี๋ยวคุณจะเจาะ จะแกะยังไงจึงจะลงไปถึงเนี่ย1 2 3 4โอ้เยอะมาก เครื่องอยู่ลึกมาก จะให้ดีถอด แผ่นเพจไอ้แผ่นเวทท้ายออกไปเลย โอ้รุ่นใหม่ๆนี่ผมบอกได้เลยว่ารูปทรงเขาสวยมากแต่ว่า จะบอกยังไงอะพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก็เยอะเหมือนกันนะ ดูถ้อยเสียอย่างเดียวนะครับ เฉพาะถ้อยเสียอย่างเดียวนี่ห้องถ้อยเสียอย่างเดียวเกือบครึ่งหนึ่งของ
1 ส่วน
ท้าย
3
1/3เลยเนี่ย ดูเลย หนึ่ง โอ้โห เอาเรื่องเหมือนกันครับ อุ้ย อ่ะ ปิดให้ด้วย
เป็นยังเราสั่งเขาเดี๋ยวสร้างเขาก่อน
ปิดสร้างเดี๋ยวสร้างเขาก็ปิดใช่ไหม โอเคฝาครอบเครื่องสวยมากครับ ดูถ้อยเสีย ตัวครอบถ้อยเสียทำได้ดี สวยครับรูปทรงถือว่าผ่านนะครับหล่อเลยแล้วก็สภาพก็ดีมากราคาไม่ถึง2 ล้านครับ1,750,000 บาท ใช่ไหม เปลี่ยนไทย โอ้1,700,000 บาท เก็บสีบุงกี ก็คือเก็บตัวไหนที่มันลายนะครับ เก็บให้ เดี๋ยวบุงกีคันนี้ก็เก็บเดี๋ยวไปดูภายในห้องเก๋ง อย่างหนึ่งเลยของโควัสุที่ผมชอบก็คือ ระบบสายไฮดรอลิกมันไม่ได้ ใหญ่เทอะทะมันไม่ได้ไอเนี่ย สายมัน ไอมีตัวกันตกด้วยกันตรงกันตกเวลายกของมีหมดครับ 2,000 เท่าไหร่นี่
ปีอัน
2019
ไหน2019
PC 120-11
โตเกียวเจแปน ผลิตอยู่โตเกียว
กี่ตันวะ12 ตันเนาะ
อันนี้มันก็เท่า120นะแม่พี่ท็อป
เนี่ยดูสิมีตัวอันนี้ด้วย เนี่ยไอเซ็นเซอร์วัดตัวกันตกเมื่อเรายกขึ้นลงถ้าสมมติว่ามือมันเริ่มตกไอ้นี่มันก็จะเป็นเซ็นเซอร์แล้วมันก็จะจ่ายน้ำมันดันไว้
กันตกเหรอ
เหมือนถุงลม
ดู มีความรู้เนาะ
เอาถุงลมเหมือนกันถุงลมก็เป็นแบบนี้แหละ ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ ถ้าเกิดมันอันนี้มาล่ะ
มันอะไร
ถ้าเกิดมันเสียมาเราก็ต้องสั่งญี่ปุ่นหรือว่าถอดออกไปซะ โอเค มาดูภายในกันครับ ภายในก็คล้ายๆรุ่น8โอ้เป็นรถที่เก็บแล้วนะ
เปิดอันบิดกุญแจให้ดูไหมชั่วโมงได้
บิดได้ใช่ไหมเอารถคันนี้เหมือนเป็นรถที่ทำไว้แล้วอ่ะแล้วลูกค้ามาเจอแล้วมาซื้อแล้วมาแก้อีกใช่ไหม
บิดได้ ไม่ยังไม่ทำมาแบบนี้แหละ
นี่ไงก็เห็นเหมือนมีนี่ไว้แล้ว
บอวันที่นี่สั่งซื้อแล้วเข้าใจบอสั่งซื้อไปแล้วแล้วก็เอาง่ายว่าตอนมาดูนะเจ้าของรถไม่ได้มาดูเองแบบว่า
อ๋อ
มีช่างมาดูให้ทีนี้วันเพื่อนก็เลย จ่ายตังค์มาเลยอะไรเงี้ยแต่ทีนี้พอวันนี้มาเห็นรถทุกอย่างมันก็โอเคแหละแต่เขาอยากให้แบบว่าเก็บสีให้หน่อยบางส่วนใช่
นิดๆหน่อยๆ ก็เลยต้องเอาเข้ามาเก็บอีกรอบ
แค่นั้นเอง ใช่แค่นั้นตอนนี้เหลือแค่เก็บสีอย่างอื่นไม่มีอะไรแล้ว
เอาเข้าใจแล้วก็ว่าอยู่ทำไมบุ้งกีมันแห้งไปแล้วแล้วก็ช่วงล่างมันแห้งไปแล้ว
นะคะ
เพราะว่าเก็บไป
เพราะว่าที่คุยกันตอนแรกก็คือพ่นช่วงล่างให้เก็บสีปลายอาร์มให้อะไรอย่างเงี้ย
2,997 ชั่วโมง ป๊าดกล้องไหนจนไล่ตา กล้องหลายอีหลียาย สวยมากครับรถคันนี้โอเค
ปิดไว้ด้วยนะ
ติดแล้ว มีซันรูฟเล็กๆให้ด้วยครับ เอาไปแต่ห้อนหน้าผาก นี่แอร์
ไปไหนมาแต่ใส่อีกละเสือ
JM สั่งมาจากในเน็ต
คือไล่ดีเนี่ย
JM สั่งมาจากในเน็ตนะ พอสงกรานต์เขาต้องใส่แบบนี้เด้เจ้าละบ่ใส่
บ่เจ้าใส่สีคือแล้ว
เห็นบ่
ไปเวียดนามไปจังสีด้วย
เออแบบนี้แหละก็สั่งมาใครจะเป็น
อุ้ยบอเปิดไปให้สร้างลืม
เอาไฟทำไมมันไม่ดับ
อะไร
เนี่ยไฟกล่องอันเนี้ยในเนี้ย
เจ้าปิดเป็นเจ้าปิดหรือยังกุญแจน่ะ
ปิดแล้วมัน ไปเบิ่งอีกจักรอบเนี่ย
ไหนไฟกล่องอะไรมันจะมา
นี่ไงเขียวๆนั่น
โอ้โอ้โอ้
ปีนขึ้นไปเนี่ย เอ๊ะตั้งชื่อให้ยายเอิดไว้ยังว่าบ่หันไหมนี่ใจตั้งชื่อให้เราว่ายังว่า ยายยังวะยายยังวะ
ก็ดับตอนนี้ล่ะ
เออดับแล้วดับแล้วกล่องมันยังไม่ตัด ผมตั้งชื่อ
แล้วมันก็ตัดดอก
เดี๋ยวตั้งชื่อฉายาให้ยายเอิดไว้ยังว่าให้
ไม่ต้องตั้งดอกไม่ต้องไปคิดให้มันปวดหัว
จูมูจิมิก็ยังนี่แหละยังวะ คนบวกเพื่อนกันนี่ยังก่อน ตะปูตะปิยายตะปูตะปิเจ้า เห็นไหม
อย่าให้ข่อยพร้อมเด้อ
เออ
ค่อยก็กลัวผู้บ่าวมาชอบเยอะเนาะก็เลยอยากลองแบบว่า
เมื่อคืนเป็นไงไปหาผัวฝรั่งเมื่อคืนนี่ได้ปะ
ผู้ให้เบิ่งนะ <laughs>
<laughs> เขาย่างไก่
เขายาน
เขาย่างไก่ โอ้ย นี่ก็เป็นห้องทำสีครับ ลูกค้าก็มาจากสตูล มาไม่ถึงวันนี้หรอกเข้ามาพรุ่งนี้ผมก็จะกลับก่อน
พรุ่งนี้ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ ผมก็จะกลับก่อนครับเพราะว่า ผมก็มีธุระต้องกลับไปต่อพาสปอร์ตให้กับ JM เพราะว่ายายตุมุติมิจะพาไปเที่ยวเวียดนามครับเมืองอะไรนะฮานอย
Yeah.
ฮานอย จองตั๋วเครื่องบิน เดี๋ยวให้ทำไอ้พาสปอร์ตเสร็จก่อนจะจอง แล้วจะโทรมาบอก เอาย้ายไปบอกเลี้ยงโซ่120ให้เจ้าบาทเนี่ย เอาข่อยเห็นหลายอันอยู่ดิ แล้วข่อยขายให้ครูเจ้าบาท
เดี๋ยวถามราคาสร้างก็ได้ แต่ว่าราคาอะไรแบบ
เห็นอันนึงปูอยู่หัน อันนี้ก็เป็นห้องซ่อมครับรื้อทุกอย่างนะครับผม
อันนี้ก็น้องโม่หรือเปล่า
น้องโม่น้องโม่น้องโม่เอาที่ว่า รุ่นหกรุ่นหก นี่ลอนเลอร์ก็มาใหม่ครับ ลูกค้าซื้อก็ต้องเปลี่ยนใหม่ช่วงล่าง นี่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 ยายขอยเห็นอันนึงเนี่ยเพิ่นขายบ่นี่ เนี่ยโซ่120อ่ะ
120รุ่นไหน
Mark Two ไหม
มาคู่ มาคู่หายาก
เอามันเข้ามาสู่กับ Mark Two ใส่กันบ่ได้ดิ วายไปหัน ยาย
มาตู้จะมีอ่างกับกุ้งเสียบ
โอ้ Mark Two ครับ Mark Two คือได้เอาไปวัดกันครับแบบมันบ่ได้กันบ่
แต่มันสูงกว่ากันครับ แต่มันหนากว่ามันเดินมันกระดก
โอ้เปลี่ยนให้ใหม่เลยสปริงตัวตั้งล้อนำ carrier roller ครบเซตครับผม ดีมากดีมาก
อันนี้ลูกค้าเอามาจากเชียงรายมาให้ซ่อมอ่ะ
นี่นะ
120คูณ5ใช่เอาขึ้นเทรลเลอร์มาเอง
เอาคือใจเอาแท้
คือเขาเห็นรีวิวที่เราซ่อม120คูณ5ให้ลูกค้าไงอันที่นี่เราบอกว่าเนี่ยเรามีอยู่คันหนึ่งคันแรกของเราเลย
รถต้นตระกูล
ต้องการซ่อมเอาขึ้นเทรลเลอร์จากเชียงรายขับมาเองด้วยนะ
ครับรถจะเหลือมาเอง
แมนเทรลเลอร์แล้วก็ฝากไว้หลังโกดังค่ะ
เอา
แล้วเราก็นั่งเครื่องเมื่อ แล้วเลิศว่าเอา นี่มาแต่เชียงรายเลย
มาจากเชียงรายเพื่อที่จะมารีวิวทั้งหมด
ใช่ ถูกต้อง
ในงบ
ไม่จำเขาลูกค้าไม่ใช่ไม่จำกัดเขาบอกว่าอะไรที่จำเป็นต้องทำก็ทำไปเลย
อะไรพอทำก็ทำเลย
เอาให้มันดีๆไปเลย
เพราะแต่รถเราก็สภาพดีอยู่ด้วยล่ะ
แมนข้างในน่ะสวยอยู่เราไม่ได้เห็นลายดอก
บูมอาร์มก็ไม่แตกไหม ก็โอเคอยู่นะ
ใช่
บางทีรถต้นตระกูล มันมีคุณค่าทางจิตใจ
แต่พี่น้อยเป็นคนทำให้คันนี้
อ๋อพี่น้อยเป็นคนจัดการให้วันนี้แกไปไหนนี่
ไปซ่อมรถ
โอ้ออกไปซ่อมรถ
ข้างนอก
แล้วเดินดูฮิตาชิ120สักคลิปไหม
ได้ค่ะได้
โอเคคลิปนี้เราจบไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าพาเดินดูฮิตาชิที่ลูกค้ามาจากสตูลมาดูครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ